สวัสดีครับ วันนี้ AIS Telewiz Central ขอนแก่น มีโปรโมชั่นดีๆ จากทาง AIS Fiber สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านวันนี้ ฟรีค่าติดตั้ง ฟรีค่าอุปกรณ์ ฟรีค่าเดินสาย ฟรีทุกอย่างลูกค้าจ่าย0บาทใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านได้เลย โปรโมชั่นรายเดือนสุดคุ้มแค่เพียงเดือนละ 499 บาทเท่านั้นเอง กับโปรโมชั่นอีกมากมายให้ลูกค้าได้เลือกตามการใช้งาน และวันนี้พิเศษสำหรับลูกค้า AIS Telewiz Central เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่ติดเน็ตบ้านราคาโปรโมชั่นเดือนละ 500 บาทขึ้นไป รับฟรีกระทะไฟฟ้า และสำหรับลูกค้าที่ติดเน็ตบ้านรายเดือน 700 บาทขึ้นไป รับฟรีไปเลยกล้องวงจรปิด 1 ตัว หากลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ AIS Telewiz Central ขอนแก่นเท่านั้น เรายังมีสมาร์ทโฟนหลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกรับชมด้วย และสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ AIS อยู่แล้ว เรามีส่วนลดจุกๆ ให้ไปเลยแหมโปรโมชั่นดีๆ อย่างเงี้ยมีเฉพาะ AIS Telewiz Central ขอนแก่นเพียงเท่านั้นนะครับ รอช้าไม่ได้แล้วโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดเยอะขนาดเนี้ยไอเราก็ว้าวุ่นเลยครับทีนี้สำหรับใครที่สนใจติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้าน AIS Fiber และสมาร์ทโฟนพร้อมแพ็กเกจดีๆ ราคาถูกจากทาง AIS สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ AIS Telewiz Central ขอนแก่นชั้น 3 ไม่อยากว้าวุ่นต้องเข้ามาจัดแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ